จาจังมยอนกับไก่ทอด เฮ้ยเราลืมซื้อเนื้อปะ มาแล้วไม่ว่าแล้วตุ้ม ไป คนเกาหลีเวลาย้ายบ้านอ่ะเขาจะกินจาจังมยอนหนูก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นแบบเคล็ดลับเอาฤกษ์เอาชัยเขาหรือเปล่าอะไร จ <laughs> ริงๆคือ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
เรามายืนเขินๆอะไรกันตรงนี้ฮะ
<laughs> เรามาที่ห้างใหม่แมป
ปักหวาด
มาเปิดแมปนะครับว่าในจุด dark ต่างๆในห้างเนี่ยไม่เคยเดินห้างนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เมนูของเราคือ
จาจังมยอน ไม่ได้กินจาจังมยอนอย่างเดียวเราจะกินกับไก่ทอดเดี๋ยวเราจะประยุกต์เนื้อสัตว์ตามที่เราชอบแล้วก็ผักตามที่เราชอบ
ตอนนี้เราจะมาซื้อผักกันนะครับแครอทแล้วก็มันฝรั่งครับผมแล้วก็จะมีพริกโรยหน้าโอเค
ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นเพิ่มเป็นมันหวานไหม
มันหวานถ้าทำสุกมันจะเละอะดิ ไป
ค่ะทุกคนลืมถ่ายนะคะเพราะว่ามัวแต่สำรวจ เอ้ย เราลืมซื้อเนื้อปะ
เออใช่
เราไม่ได้เนื้อมาทำใช่ไหมคะแต่ได้ไก่มาแทน
ไก่ทอดเซตใหญ่ๆ1เซต
เรามีกิมจิหัวหอมด้วยนะแล้วก็มี
อร่อยแต่มันเผ็ดๆหน่อย
กินได้แล้วก็มีกิมจิหัวไชเท้าไปดูดีกว่า
ครับแล้วก็มีร้านเกาหลีดอง
โอเคเดินทางกลับกันค่ะ
นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านแล้วจัดห้องครัวไปได้เสร็จไปประมาณนึง
ตั้งแต่อยู่มาเขาไม่เคยล้างจานเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ อันนี้คือหน้าตาจังจังเมียงของเรานะครับ
ไหนดูสิน้องเขาเยอะไหม
ไหน
โอ้ยดีเนี่ยซื้อมา ดีนะซื้อผักมาเพราะน้องไม่มีอะไรเลย
โอ้ยไม่มีผักเลย ก่อนน้องจะลงไปเที่ยวในน้ำ เองจัง โอเคครับทุกคนเราจะต้มเส้น 2-3 นาที
อุ้ยน้องติดกระทะนิดหน่อย
ตั้งแต่มีที่กรองน้ำสบายเลย <laughs> อุ้ย เรียบเนียนกว่าสิ่งไหนๆ นี่ครับทุกคน
อุ้ย
สวยงามอุ้ยน่ากินนะเนี่ย
อืมนั่นแหละ
อุ้ยสวย
ผักอาจจะ
เฮ้ยสวยอยู่ อ้อมๆโค้งๆหน่อย
ทันจิโร่ไปไหนอ่ะ
ตัดมันไปซะ อุ้ยเหมือนกระแทกคอ
เห็นไหมมัน
คอหน่อยเลยอะ
ตบน้องเลย โอ้ยต้องทำบุญวัดไหน
ทำบุญอะไร
ให้ผีร้ายที่สิงปีบีอยู่ออกไป
<laughs> เขาเรียกว่าอยู่หอปีปีไม่ได้เป็นขนาดนี้เพราะว่าจำกัดด้วยห้องที่มันบีบพลังปีปีอยู่
มันหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ ขี้เกียจหนักกว่าเดิมอีกงงมากทุกคน พาไปหาหมอตาดีไหม
เดี๋ยวหาสิ โอเคอันนี้ยกไปได้เลยไหม เออ มิมีตบไม่พออ่ะ อืม
มาแล้วไม่ว่าแล้วต้อง
มา จานจำยอน
คือเขาต้องคน อุ้ย น้อง <laughs> หายสวยแล้วแต่ว่าน่ากินนะ
น่ากิน
คือครั้งที่แล้วที่เคยบอกว่าคนเกาหลีเวลาย้ายบ้านอ่ะเขาจะกินจาจังมยอน
บะหมี่ดำ
ตอนที่ย้ายขึ้นบ้านใหม่ส่วนมากเห็นในเกาหลี <laughs>
ซีรีส์
เห็นในซีรีส์แล้วก็ในมันฮวาหนูก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นแบบเคล็ดลับเอาฤกษ์เอาชัยเขาหรือเปล่าอะไรแต่ไปหามาจริงๆคือสะดวกและรวดเร็ว
กลายเป็นว่าเหมือนกับอารมณ์กะเพราบ้านเราที่
มันเหมือนที่หนูกินกะเพราอะกะเพราหมูกรอบวันแรกอะ <laughs> คือมันทรงนั้นอะโอเคพอแล้วมันคุยน้องดำแล้วนะ
อืม
รู้สึกนิดๆอะเพราะมันหยด
ไม่ครับ พร้อม
ไป มาท้องกินตบอันนี้
อร่อยมาก ทุกคนเส้นเขาหนึบมาก อืม ซอสมันจะหวานหวานแต่จริงที่เราเคยกินอ่ะพวกในที่สำเร็จอ่ะมันจะขมๆหน่อยเนาะ
ใช่มันเป็นรสปกติของเขา
อืมแต่นี่กินง่ายหน่อยหวาน
พี่วินี่ดีกว่า
อืม นี่ครับ
กิมจิต้นหอมนะฮะ
อืม
นี่เลยคราวนี้ เอายัง
อ่า
ไป หืม
อืมอร่อยนะ
อืมอืมน้ำเผ็ดเลยจริงแต่อันเนี้ย
อืม
กิมจิต้นหอมของจะแบบคือมันจะเผ็ดต้นหอมอ่ะ ต้นหอมจะเผ็ดหน่อย
ใช่ครับ
คือแบบป้าเขากินเพราะถ่ายเนี่ยไม่ถ่ายไม่กินหรอก อืม
ถ้ากินเปล่าๆมันจะเผ็ดเผ็ด
เผ็ด
แล้วกลิ่นมันจะแรงมากอ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริง อ่ะ
เนี่ยเอาแล้ว
เอาไม่คนบอกให้ใช้ถ้วยเอง หืม
อืม
อืม
นี่คือปลาร้าดอง
จริงๆมันคือกิมจิปลาหมึก
อืม
แต่ที่เราเรียกว่าปลาร้าเกาหลีอะเพราะว่า เราไปกิน ร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งแล้วเขาขายหน้าร้านแล้วเขาบอกว่าอันนี้คือปลาร้าเกาหลี
อืม อืม
อืม
อร่อย
อืม เผ็ดอะไรนะ ไป อืม
อืม
น้ำร้อนนะ
อืม
โคตรเข้ากันเลย อันนี้เป็นรสกาลิกนะคะ
อืม ไก่พันเส้น
เงียบอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้แล้วมันอร่อยอ่ะตอนแรกคิดว่าแบบ
อืมตอนแรกคิดว่าซอสดำมันจะขม
เอ๊ะ จะอร่อยไหมนะ อืม
เพราะที่เคยเจอมาขมมาก
หรือไม่แน่ใจว่าเขาปรับให้มันเข้ากับคนไทยหรือเปล่าไง
อืม อืม อร่อยมากทุกคน อืม กลิ่นแรงอ่ะ
ขอโทษนะ
อืม
ก็กลิ่นต้นหอมไง
อืม
แล้วเนี้ยหนูรอไว้ด้วยนะแบบ ให้น้องเขาดองไว้นานๆอ่ะ
อืมอืม
ผักกินไม่ลดลงเลย หนูได้ยินมาว่าผักที่เกาหลีไม่ค่อยขม
อืม
แต่ไม่เคยกินนะเคยเห็นเขาพูดกันมา
ใช่ครับ เหมือนพอแบบโตในไทยอ่ะต้นหอมอ่ะซ่าจัด มาเลยเผ็ดจี๊ดจ๊าดละกลัวกู
แล้วมันมีเรื่องตลกสำหรับหนู คือน้องไซโจอ่ะเขาติดตามเราสองคนใช่ไหมรู้ช่องอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยคลิปกะเพราออนอ่ะตามล่ากะเพราหมูกรอบอ่ะน้องขึ้นข้อความมาแบบนี้หนูเพิ่งดูคลิปล่าสุดชอบมากมิติใหม่แห่งการรีวิว
อืม อ๋อ
ไม่บอกชื่อร้านไม่บอกพิกัดรีวิวแบบมิติลี้ลับชื่อคลิปยังถามร้านไหนกรอบที่สุดแต่ก็ปล่อยให้เป็นปริศนาธรรมมาพี่ทักใจร้ายเวอร์
ทำให้สงสัยจนถึงที่สุดว่า แท้จริงแล้วเราสองคน
มันคือร้านไหนกันแน่
ทำไมถึงไม่บอกชื่อร้านหนึ่งลืมหรือเปล่า
และอีกคนนึงอ่ะก็มีน้องอีกคนนึงทักมาถามเหมือนกันเราอยากบอกทุกร้านเลยนะแต่มันมีร้านที่พอกินได้อร่อย
อืมอืม
อร่อยแบบเฉยๆกับ
อาจจะถูกปากเราบ้างอะไรเงี้ย
ใช่กับอร่อยมากๆจนอยากบอกอ่ะเรารู้สึกว่ามันยังไม่สุดอ่ะมันยังแบบมันยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าอยากจะให้ทุกคนได้กินร้านนั้น
ไม่ถึงยังไม่ถึงจุดที่อยากจะเมาส์
เออกินล่ะ
มา กุ้งไหม
เราร้านนี้มาร้านดิในทั้งหมดเนี่ยคืออยากกินกุ้งที่สุดเลยดิ
สีสวยมากเลยนี่ครับ จิ้มได้เลยไหม
เนี่ยจิ้มไปละ
อ้าวไม่รู้เนี่ย
อืม
อืม
เข้าเนื้อดีนะ
อืมแปลกใหม่หวานทั้งตัวเลยนะ
หวานเจ็บเลยถ้ามีสาหร่ายกับข้าวนะเยี่ยมเลย
ลืมสาหร่าย ผักชีมาวันแรกๆอ่ะแต่วิกกินแล้วเผ็ดมากอะนะ แต่วันนี้เผ็ดน้อยลงนะ
อะไรนะ
ผักชี
ต้นหอมยักษ์
ลืมอ่ะกินผักไม่เก่งอ่ะเราก็จำไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคุณไม่จำเขา คนไม่กินผักยังรู้จักว่าอันนี้มะระอันนี้ขี้เหล็กอันนี้ผักชีเขาไม่กินเขาก็รู้จักหรอบะ
มันลืมอ่ะแต่เดี๋ยวพี่ก็พยายามจำเขาแล้วนะ
อันที่เป็นหัวใหญ่หน่อยผักกาดอันที่เรียวๆผักชี
อืม ใช่ครับ
อืม บาบาเตรียมบทมาพูดเนี่ยเขาคิดตั้งแต่เมื่อวานเลยนะประโยคนี้บอกว่าคนเกาหลีที่ย้ายบ้านเขากินจาจังมยอนเพราะว่าเร็วสะดวกแต่เราทำ3 ชั่วโมง
ใช่ไหม กลับมาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงตอนนี้5:07 ได้โปสเตอร์ Doctor Strange มา
อืม
สวยมาก ขั้นแรกพี่เปียวกลับมาไว้ที่เก้าอี้ก่อนเอามานั่งยังไม่เข้าโรงนะบังเอิญมือจับแรงมาหน่อยโปสเตอร์หัก โอเค ไม่เป็นไรรอยเล็กรอยน้อย
เดี๋ยวเอาเกาหลีรีด
พอเข้าโรงหนังฉายปุ๊บข้างบอกมีที่รองแก้วมีก็ไม่รู้ม้วนแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเราก็นั่งไม่เห็นพอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยหนู ในที่ใส่แก้วอ่ะมันมีน้ำนะพอหยิบขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โหเปื่อยเป็นสาหร่ายเลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ วากาเมะน่ะ
อืมแต่ว่าคือหนูคิดว่าเขาเช็ดแล้วใจหนูอะ แล้วโซฟาเนี้ยมันคือ bean bag ใช่ไหมแล้วเขาจะไม่ให้ซื้อโซฟาเลยจนกว่าจะได้อันนั้นมาหนูบอกหนูอยากได้โซฟาเล็กคือมาที่เนี่ยยังนั่งไม่ได้นั่งสบายเลยนั่งหลังขดหลังแข็งกับนอนบนพื้นอะไรเงี้ยคือมันยังไม่ได้แบบ feel อย่างนั้นสุดท้ายหนูก็สั่งมาใช่ไหม แย่งนั่ง ก็แบบเนี้ย
ก็เรียกไปบีไม่ใช่เหรอ
เด็กมีอะไรเมื่อวานหนูยังอยู่ตรงนี้เลยคนเดียวเดินมานั่งด้วยได้ไหมครับโซฟาเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้ตอนที่เดินออกมามีรถตู้เขาขับเข้ามา
ครับ
เรากำลังจะเดินข้ามไปได้ยินเสียงกึ้ง
ครวมข้างๆแบบประชิดตัวเหมือนอยู่
ใช่แล้วสงสารเขาอ่ะคือเหมือนมันไม่เห็นจุดมันเล็กมากๆนี่อาคารตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นแล้วดูจากร่องรอยอะนะ
ใกล้ๆเลย ใช่ใช่